สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาวันนี้พบกันนะครับวันที่ 25 วันพฤหัสสัปดาห์ที่ 1 เทศกาลมหาพรต วันนี้ก็นำเอาบุตรศิลามาคุยกันต่อนะครับ บุตรศิลาเตือนไว้บอกไว้ ในวันนี้จากบทที่ 8 ข้อ 8 และข้อ 9 2 ข้อนะครับก็แต่ว่าเป็นข้อเตือนที่ดีนะครับก็บอกว่าบทเรียนจากผู้อาวุโสหัวข้อใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นก็บอกอย่างนี้บอก อย่าดูหมิ่นคำสอนของบรรดาผู้มีปรีชา จงไตร่ตรองคำพังเพยของเขา ท่านจะได้รับความรอบรู้จากเขา แล้วจะเรียนรู้วิธีการรับใช้เจ้านายได้ อย่ามองข้ามคำสั่งสอนของบรรดาผู้อาวุโส เพราะเขาได้เรียนรู้จากบรรพบุรุษเช่นกัน ท่านจะได้เรียนรู้จากเขาให้รู้จักคิด และรู้จักวิธีตอบตามกาลเทศะครับสั้นๆแต่ว่าสรุปเนื้อหาใจความก็คือ ให้ เรียนรู้จาก คนรุ่นก่อน ผู้อาวุโสบรรพบุรุษของเรานะครับ คือ อย่าไปคิดว่าเขาล้าสมัยแล้วเขา คนละรุ่นแล้วเขาแก่ไปแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วไม่ใช่ ความ รู้ของเขาประสบการณ์ชีวิตของเขานั้นมีคุณค่าเสมอสำหรับ ทุกยุคทุกสมัยโดยเฉพาะสมัยปัจจุบันคนรุ่นหนึ่งนั้นก็ผ่านชีวิตมาก็มีประสบการณ์ชีวิตที่จะ มาเล่ามาบอกให้กับคนรุ่นหลังได้ฟังและก็จะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังที่จะ <coughs> เจริญชีวิตต่อไป หลายครั้งกว่าจะมีอย่างนี้ได้กว่าจะมีวันนี้ได้ ต้องมีคนรุ่นก่อนๆนะมี ผู้อาวุโสเหล่านั้นนะที่ได้พยายามที่จะก่อร่างสร้างสิ่งต่างๆและก็ ทำให้เกิดสิ่งที่มีคุณค่าเป็นประโยชน์กับเราในสมัยนี้เพราะนั้นต้องกตัญญูรู้คุณนี่สำคัญต้องกตัญญูรู้คุณนะครับ ไม่ใช่ไปโอ้ยล้าสมัยไปแล้วคนนี้ อยู่หลังเขาแล้วอะไรก็อย่างอันนั้นคงไม่ใช่ นะจริงอยู่สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะพี่น้องก็รู้นะสภาพสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเมื่อ50ปีที่แล้ว <coughs> เราไม่รู้จักใช่ไหมแม้ทีวีสีเรายังไม่แทบจะไม่รู้จักเลย โทรศัพท์เนี่ยก็ไม่มี มีโทรเลขมีอะไรก็ว่าไปแล้วโทรศัพท์มือถือ ใครจะมีนึกว่ามีโทรศัพท์แล้วก็สามารถคุยกันได้เห็นหน้ากันได้ทางโทรศัพท์เหมือนกันนั่งอยู่หน้าต่อหน้ามีการประชุมกันออนไลน์ทาง เน็ตทางอะไรก็ได้ไม่ต้องเดินทางละอันนี้ก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นสมัยก่อนไม่มีสมัยก่อนจะทำอะไรก็ว่าไปจะเดินทางไปไหนมาไหนทีก็ลำบากนะแต่ว่าประสบการณ์ของผู้อาวุโสนั้นสำคัญเขาเรียนรู้อะไรมานั้นสำคัญคือ ประสบการณ์ชีวิตนั่นเองนะที่เขา มีนะอย่าง ความเป็นครอบครัวความเป็น ผู้ใหญ่ผู้น้อยความกตัญญูรู้คุณอย่างเนี้ยนะเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะแม้เราบอกว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยากจะรู้อะไรเราไม่ต้องไปถามคุณครูถามผู้รู้คนอื่นเปิดในอินเทอร์เน็ต search ออกมาหน่อยก็จะรู้หมดเลย ตอบต่างๆได้ลึกซึ้งเลยมากกว่าคนที่จะตอบอีกจริงอยู่นะมันก็เป็นจริงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นผลมาจาก ปริชญาณจากความรู้ความสามารถของผู้อาวุโสก็คนยุคก่อนเรารุ่นก่อนเรานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องระลึกในบุญคุณของบุคคลเหล่านั้นเราต้องเห็นความสำคัญของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็ บางทีเราต้องเชื่อฟัง และในเวลาเดียวกันพี่น้องที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย เป็นปู่ย่าตายายของเราเนี่ยที่อยู่ในครอบครัวเขาก็ยังมองเราเนี่ยเป็นเด็กอยู่เนาะอายุเราจะ50 60แล้วก็ตามปู่ย่าตายายเราก็ยังเห็นเราเป็นเด็กอยู่เพราะเห็นเราตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ให้เราเกิดมาเขาเห็นเราจะเล็กแต่น้อยแล้วก็เติบโตมาปัจจุบันเนี่ย เขาก็เห็นเราเป็นเด็กก็รักเราเหมือนลูกเหมือนหลานใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความเคารพนับถือใช่ไหม ไม่ใช่เขาจะคิดไม่เหมือนเราแล้วนะคนบรรพบุรุษของเราผู้อาวุโสทั้งหลายเขาก็คิดความคิดของเขาก็อยู่ในจะไม่บอกว่าเขาคิดอย่างนี้ไม่ถูกมันไม่ถูกต้องอะไรไม่ต้องเคารพในความคิดของเขาต้องฟังเหมือนกันนะบางทีเราก็บอกโอ้คิดอะไรนี่เขาล้าสมัยแล้วเฉยแล้วอย่างนี้ไม่ใช่แต่ว่า ไอ้ความคิดที่เขาคิดอย่างนี้มันจึงทำให้เรามีวันนี้ มีความเจริญก้าวหน้ามันค่อยๆเป็น step step มาเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องบุตรศิลาพูดไว้ชัดเจนนะอยู่ในครอบครัวให้มีความสุขเนี่ยอยู่ในโลกนี้ให้มีความสุขเนี่ยต้องเคารพกันและกันตั้งแต่คนรุ่นแรกยังมีชีวิตอยู่อายุจะ80 90ปู่ย่าตาทวด รุ่นคุณพ่อคุณแม่40 50ก็ตามรุ่นเราแล้ว30 20 30 10กว่าเป็นเยาวชนเป็นอะไรก็ตามต้องเคารพซึ่งกันและกันใช่ไหมต้องให้เกียรติบุคคลที่ อาวุโสบุคคลที่ มี ประวัติ ในอดีตมาที่ก่อร่างสร้างสิ่งต่างๆมาให้กับเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้บุตรศิลาพูดชัดเจนนะครับความสุขในครอบครัวความสุขในสังคมก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันคือต้องอยู่ด้วยกันด้วยความรักนั่นเองด้วยการเอาใจใส่พร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราทุกคนนะครับจะได้รู้จักที่จะให้เกียรติ ผู้อาวุโส ให้เกียรติคนที่มีบุญคุณกับเราแน่นอนถ้าเราคิดกลับไปนะ ครูเราที่สอนเราสมัยเราเป็นเด็กๆเรียนอนุบาลเรียนป.1 เรียนอะไรเนี่ยนะ ปัจจุบันนะท่านอาจจะมีความเก่งสู้เราไม่ได้หรอกท่านอาจจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ เทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรต่างๆแต่ ท่านเป็นครูเราเป็นผู้ที่ก่อร่างสร้างเรามาให้พื้นฐานในความคิดของเราและสำคัญคือให้เรามีคุณธรรมความรักให้เรามีรู้จักแยกแยะสิ่งดีสิ่งผิดสิ่งถูกเนี่ยสำคัญตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพี่น้องมีกำลังใจและก็พร้อมที่จะทำดีต่อกันและกันนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ